สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มในรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้นะครับอาร์มมีพายอยู่หนึ่งตัวที่อร่อยแบบคูณสองแน่นอนนะฮะ ซึ่งพายตัวนี้มีชื่อว่าพายผักโขมอบชีสครับ ซึ่งผักโขมอบชีสนะครับเพื่อนๆหลายคนนี่ชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะนำมายัดไส้ลงไปในพายครับแล้วก็อบให้เหลืองกรอบเลย ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูพายผักโขมอบชีสนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผักโขมครับซึ่งวันนี้นะครับอาร์มใช้เป็นผักโขมที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆให้บีบน้ำออกนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวผักโขมของเราเนี่ยแฉะจนเกินไปเนาะ เอาแต่เน้นเนื้อเลยนะครับ ครีมสดรสจืดครับ มอสซาเรลล่าชีส เนยสดรสจืด กระเทียมสับ พริกไทย เกลือป่น ไข่ไก่สำหรับทาตัวแป้ง และอย่างสุดท้ายครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพัฟเพสตี้ครับ เป็นแป้งพายแช่แข็งนะครับให้เพื่อนเนี่ยหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะครับเขาจะแช่แข็งไว้อยู่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เราจะมาเริ่มทำเมนูพายผักโขมอบชีสนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้ก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างก็พร้อมแล้วอาร์มก็จะ เปิดเตานะครับ ตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ เนยสด รสจืดนะครับลงไป ละลายเลย ขั้นตอนนี้นะครับใช้ ไฟอ่อนๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเนยของเราจะไหม้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเนยสดเนาะ อ่ะพอเริ่ม ละลายดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่กระเทียม ลงไป ผัดกระเทียมก่อนนะครับ ถ้าใครชอบตัวกลิ่นหอมใหญ่ก็สามารถสับใส่ลงไปได้นะครับ โดยการผัดหอมใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอากระเทียมใส่ลงไปเนาะ อืมหอมดีนะครับ โอเค พอเริ่มมันเหลืองๆแล้วนะครับ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เราก็จะใส่ ผักโขมนะครับ ที่ต้มเรียบร้อยแล้ว พยายามบีบน้ำออกนิดนึงนะครับ จะได้ลดเวลาในการผัด ตอนนี้ก็ ผัดผักโขมนะครับ เพิ่มไฟหน่อยก็ได้ ให้ผักโขมนะครับ โดน กระเทียมให้ทั่วเลย อ่ะ พอเริ่ม ได้ที่นะครับ เราก็จะใส่พริกไทยลงไป เพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็ ปรุงรสด้วยเกลือป่นเล็กน้อยครับ ผัดต่อให้เข้ากัน หอมมากเลยอ่ะ กระเทียมพริกไทย ตอนนี้ผักก็เริ่มสลดลงมานะครับ เวลาผัดปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าผักมันเริ่มแบบอ่อนตัวลงนะครับ จากนั้นก็ลดไฟลงครับ แล้วเราก็เทครีมลงไป ใส่ลงไปทีละครึ่งก่อนนะครับ ค่อยๆผัด อ่า จากนั้นก็ ใส่เพิ่มลงไปครับ อีกเล็กน้อยพอ ตัวผักโขมที่อาร์มเอามาทำวันนี้นะครับ ซื้อตอนสดๆมาเนี่ย น้ำหนักประมาณสักสองร้อยกรัมนะครับ แล้วเราเอามาต้ม ให้สุกเนาะ แล้วก็บีบน้ำออกนะครับ ปริมาณเขาก็จะลดลงนะครับ เพราะว่า เขาสุกแล้วนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากเอามาต้มเองก็หาซื้อที่เป็นแบบว่า frozen ก็ได้ เขาจะอยู่ในช่องแช่แข็งนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับ จะผัดให้ตัว ผักโขมนะครับ งวดลงนิดนึง จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตัวพัฟเพสตี้กันต่อครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำตัวพัฟเพสตี้กันนะฮะ ซึ่งไส้ของอาร์มก็พักไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็มา แกะตัวนี้ออกเลยนะฮะ แบบนี้จะใช้งานง่ายนะครับ เราก็ ดึงออก นี่เขาจะห่อพลาสติกไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้ติด เดี๋ยวเราจะโรยแป้งนวลนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ทาให้ทั่วเลย แล้วเราก็ เอาด้านนี้ลงไปเลย เราก็จะดึงแผ่นพลาสติกออกนะครับ ปั๊บ อันนี้จะเก็บไว้คุมแป้งก็ได้หรือว่าจะทิ้งเลยก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ โรยแป้งนวลด้านบนด้วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ติดนั่นเอง อ่ะนอกจากตัวแป้งแล้วนะครับเราก็ ทาที่ตัว rolling pin นิดนึง จะได้ทำงานง่ายอ้าวตายแล้ว จะได้ทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รีดเลยนะครับวิธีการรีดก็คือเราจะรีดจากตรงกลางออกมาด้านข้างหรือด้านนอกนะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม พื้นที่นะครับตัวพายของเรา ยืย รีดมา แล้วก็ด้านนี้ ยิ่งเรามีพื้นที่ในการใส่ไส้เท่าไหร่นะครับพายของเราก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นเท่านั้น โอ้วันนี้รีดได้แผ่นใหญ่มาก อืม โอเค เดี๋ยวอาร์มจะใช้ด้านนี้ละกันนะครับ ในการใส่ไส้ เรียบร้อย แล้วเราก็ขอแป้งออกหน่อย ใช้ช้อนครับ ตักไส้ของเราใส่ลงไปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ไส้ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า มีความชื้นอยู่เล็กน้อย ตัวไส้นะครับเราจะใส่แบบไม่เต็มนะฮะ แบบว่าไม่เต็มแผ่นนะครับเราจะ เหลือหัวท้ายไว้นิดนึงนะครับ แต่พยายามดันไปข้างๆให้ ทั่วๆหน่อย อืม ดันมาด้านข้างเลยครับ นี่ก็จะเป็นไส้ตัวผักโขมนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะใส่ลงไปก็คือตัวชีสนั่นเอง เราก็ โรยชีสลงไปเลย ยุย เลยอาณาเขตของเรา พอกระจายทั่วแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้มือกด ให้ตัว ชีสนะครับกับตัวไส้เนี่ย ติดกันนิดนึง โอเคเรียบร้อยแล้ว แปะแปะลงไป จากนั้นนะครับ เอามือชุบแป้งนิดนึง แล้วเราก็จะม้วนครับวิธีการม้วนก็คือพับลงไปตรงนี้ก่อน แล้วก็พับ ค่อยๆไปนะครับ เวลาพับปุ๊บพยายามดึงเข้าหาตัวนะฮะ อ่าแล้วจากนั้นก็ม้วนครับ ใช้วิธีการบีบๆไปด้วยก็ได้จะได้จัดทรงนะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ไส้ที่เหลือนะครับ ทาตรงขอบนิดนึง บริเวณตรงนี้นะครับพี่อาร์มไม่ใส่ไส้เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าไส้เราเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะดันให้ตัวแป้งตรงนี้ครับหลุดออกจากชิ้นนะครับจะทำให้ตัวพายของเราไม่สวยเนาะ โอเค เราก็ม้วนเลย ปั๊บ แล้วก็พยายามดึงครับ เรียบร้อยจากนั้นก็จะหั่นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะหั่น ให้ความหนาประมาณสักเซนครึ่งนะครับหรือประมาณครึ่งนิ้วก็ได้นะฮะ ชุบน้ำนิดนึง แล้วก็หั่นเลย ถ้าทรงไม่สวยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาจัดกันได้ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็วอร์มเตาอบนะครับที่ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ วอร์มให้ร้อนเลยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาอบกันเดี๋ยวอาร์มขอหั่นให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหยิบถาดอบนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาอบกันนะครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็หั่นตัวพายผักโขมอบชีสเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าอบกันเดี๋ยวเราจะ ตักนะครับ ใส่ลงไปในถาดอบเลย ตอนที่อาร์มหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างแบบว่าแบนนิดนึงนะฮะ เราก็พยายามจัดทรงนะฮะ ให้เป็นทรงกลมแบบนี้ เอาสับวางกันหน่อย เดี๋ยวไม่ไม่พอ ถ้ามีผักโขมที่หลุดออกมานะครับ โปะๆเข้าไปนะฮะ อุ้ย แอบพื้นที่ไม่พอต้องกระจายอีกหน่อย โอเคเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทาไข่ก่อนนะครับ ซึ่งไข่ที่เรา จะทานะครับ ก็คือตีให้เข้ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีความรู้สึกว่า ไข่มันมีความรู้สึกว่ามันข้นเกินไปนะครับ ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงได้นะครับ จะช่วยให้เราทาง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวหน้าขนมแห้งและอีกอย่างก็จะทำให้สีขนมของเราสวยด้วยนะครับ ตอนนี้อาร์มก็วอร์มเตาอบนะครับที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานะครับก็จะนำพายของเราเนี่ยเข้าไปอบ อืม โดยโหมดที่อาร์มเลือกใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดพัดลมนะครับ ก็จะทำให้พายของเราเนี่ย ฟูนะครับ แล้วก็แบบว่า แผ่ออกมาพายก็จะเป็นชั้นๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะนำเข้าเตาอบนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ รอให้สีเหลืองสวยเลย จากนั้นก็พักให้เย็นแล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็นำพายผักโขมอบชีสนะครับใส่ตะกร้าเล็กๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมเลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่ชื่นชอบทานผักโขมอบชีสอยู่แล้วนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นเมนูพายผักโขมอบชีสดูได้นะครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ และที่สำคัญครับแนะนำให้ทานตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยครับเขาจะมีความกรอบนะครับ แล้วก็ตัวไส้เนี่ยชีสกำลังเยิ้มๆอยู่ด้วยนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเมนูพายต่างๆนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี วันนี้อาร์มและใครๆก็เข้าครัวต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ